สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะคะ วันนี้มีพระวจนะเกี่ยวกับให้พระเจ้าเป็นผู้ตกแต่งชีวิตเรามาฝากนะคะ ก็มาร่วมใจกันอธิษฐานก่อน ฟังพระวจนะจากพระองค์ค่ะ ขอบคุณพระเจ้าพระองค์ทรง ประทานช่วงเวลา ในวันอาทิตย์ให้พวกเราทุกคนได้วาง ภาระงานและทุกอย่างลงเพื่อ ใช้เวลาร่วมกันและนมัสการพระองค์ขอบคุณพระองค์พระองค์ทรงล่วงรู้ถึงจิตใจของพี่น้องทุกคนที่ได้ฟังพระคำในวันนี้ และพระองค์จะทรงเติมให้เขาได้มากกว่าที่ ลูกผู้เป็นผู้แบ่งปันในวันนี้จะสามารถอธิบายให้กับเขาได้ขอบคุณพระองค์ที่พระวจนะของพระองค์ในวันนี้จะเปลี่ยนแปลงความคิดจิตใจทุกคนและจะเกิดผลจริงในชีวิตของเขาขอถวายพระเกียรติทั้งสิ้นแด่พระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ค่ะ ให้พระเจ้าเป็นผู้ตกแต่งชีวิตเรา มาจากพระวจนะในมีอยู่ สองบทด้วยกันนะคะก็อยู่ในมัทธิวบทที่หกข้อยี่สิบห้าถึงสามสิบสี่นะคะแล้วก็อยู่ในลูกาบทที่สิบสองข้อยี่สิบสองถึงสามสิบสี่แต่วันนี้จะขออ่านเฉพาะในช่วงข้อยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ดนะคะเปิดดูลูกาบทที่สิบสองข้อยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด จงพิจารณาดูดอกไม้ว่ามันเติบโตขึ้นอย่างไรมันไม่ทำงานมันไม่ปั่นด้ายแต่เราบอกพวกท่านว่าแม้แต่กษัตริย์ซาโลมอนเมื่อบริบูรณ์ด้วยศักดิ์ศรีก็ไม่ได้ทรงแต่งพระองค์งามเท่าดอกไม้เหล่านี้สักดอกหนึ่ง และถ้าพระเจ้าทรงตกแต่งหญ้าที่ทุ่งนาอย่างนั้นซึ่งเป็นอยู่วันนี้และรุ่งขึ้นต้องทิ้งในเตาไฟ โอ้พวกมีความเชื่อน้อยพระองค์จะทรงตกแต่งท่านยิ่งกว่านั้นมากนัก ท่านอย่าเสาะหาว่าจะกินอะไรดีหรือจะดื่มอะไรและอย่ามีใจกังวลเพราะว่าพวกต่างชาติทั่วโลกเสาะหาสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดแต่ว่าพระบิดาของท่านทั้งหลายทรงทราบแล้วว่าท่านต้องการสิ่งเหล่านี้แต่จงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าแล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งเหล่านี้ให้ จากพระวจนะในข้อนี้นะคะถ้าเรา พิจารณาดีๆเนี่ยเราจะเห็นน้ำพระทัยของพระเจ้า อยู่หลายประการด้วยกันนะคะอันแรกก็คือพระเจ้าทรงทราบดีว่ามนุษย์ต้องการอะไรไม่ว่าในอดีตจะบอกว่าปัจจัยสี่ปัจจุบันอาจจะเป็นปัจจัยห้า หก เจ็ดแล้วในอนาคตอาจจะมีแปด เก้า สิบก็แล้วแต่ไม่ว่าจะ อะไรก็แล้วแต่ที่มนุษย์บนโลกบอกไว้ว่ามันเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับการดำรงชีวิตพระเจ้าทรงทราบดีนะคะในข้อในข้อที่สามสิบ จากพระวจนะในข้อที่สามสิบนะคะส่วนในข้อที่สามสิบเอ็ดพระเจ้าทรงบอกให้เรารู้ว่าพระองค์ทรงมีน้ำพระทัยที่อยากจะให้เราได้รับในสิ่งที่คนบนโลกนี้แสวงหาไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดก็ตามพระเจ้าไม่ได้บอกว่าลูกของพระองค์ไม่ต้องไปเอาแต่พระองค์บอกว่าพระองค์ทรงรู้ว่าคนบนโลกนี้ต้องการอะไรและพระองค์ก็ทรงอยากให้เราได้รับสิ่งเหล่านั้นด้วยประการที่สามนะคะพระเจ้ามีแผนที่จะตกแต่งชีวิตเราแบบไม่ธรรมดา ในข้อยี่สิบแปดนะคะ ในข้อยี่สิบแปดบอกว่าและพระเจ้าทรงตกแต่งหญ้าที่ทุ่งนาอย่างนั้นซึ่งเป็นอยู่วันนี้และวันรุ่งขึ้นต้องทิ้งในเตาไฟพวกมีโอ้พวกมีความเชื่อน้อยพระองค์จะทรงตกแต่งท่านยิ่งกว่านั้นมากนัก แล้วก็ประการที่สี่คือพระเจ้ามีวิธีการตกแต่งชีวิตเราให้งดงามด้วยวิธีการของพระองค์ ในพระวจนะบทนี้ถ้าเราอ่านเนี่ยเราจะพบว่ามีอยู่สองวิธีที่พระองค์ได้ทรงกล่าวไว้นะคะอันแรกก็คือให้เราละความกังวลกระวายส่วนอันที่สองก็คือให้เราแสวงหาพระองค์ก่อน ทีเนี้ยครั้งแรกที่อ่านพระวจนะเนี่ยสิ่งที่สงสัยมาตลอดก็คือทำไมพระเจ้าถึง เปรียบเทียบดอกไม้ในทุ่งนากับกษัตริย์ซาโลมอน ถ้าเกิดเราดูตามสายตาของมนุษย์เนี่ยดอกไม้ในทุ่งนาหรือถ้าเราเปรียบง่ายๆก็คือเหมือนดอกหญ้าอะไรเงี้ยนะคะ มันเป็นสิ่งที่ดูด้อยค่ามันเป็นสิ่งที่แบบเล็กน้อยอ่ะคือบางทีคนเดินเหยียบด้วยซ้ำ ในขณะที่กษัตริย์ซาโลมอนเนี่ยเป็นมนุษย์ ที่ พระองค์ทรงแต่งตั้งให้เป็นกษัตริย์ แล้วก็เป็นกษัตริย์ที่ ที่ งดงามในทุกๆด้านนะคะทั้งในด้านสติปัญญาทั้งในรูปร่างทั้งในความมั่งคั่งบริบูรณ์ทั้งคือทุกอย่างคือ perfect ที่สุดอะ perfect ถึงขนาดที่ว่าราชินีอีกประเทศหนึ่งต้องเดินทางไกลมาเพื่อที่จะมาดูด้วยสายตาตัวเองแล้วพอราชินีองค์นี้ได้เห็นเนี่ย ยังบอกว่าแบบยังตกตะลึงคือ ตัวจริงคือ สง่าราศีหรือว่าความแบบยิ่งใหญ่เนี่ยมากยิ่งกว่าที่เขาได้ยินข่าวลือมานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมองว่าเอ๊ะทำไมพระเจ้าถึงเอามนุษย์ที่ค่อนข้างจะ perfect ไปเทียบกับดอกไม้คือถ้าถ้าเกิดพระเจ้าเปรียบเทียบคนกับคนเนี่ยเรายังพอเข้าใจได้ใช่ไหมคะ แต่พอดอกหญ้ากับกษัตริย์ที่งดงามที่สุดเนี่ยในสายตามนุษย์เนี่ยกษัตริย์ซาโลมอนต้องชนะแบบไม่เห็นฝุ่นอยู่แล้วแต่ว่าในสายตาในสายในสายพระเนตรพระเจ้าพระเจ้าบอกว่าแม้แต่กษัตริย์ซาโลมอนเมื่อบริบูรณ์ด้วยศักดิ์ศรีก็ไม่ได้ทรงแต่งพระองค์งามเท่าดอกไม้เหล่านี้สักดอกหนึ่ง นะคะทีนี้เรามาดูกันว่าการเปรียบเทียบระหว่างดอกหญ้ากับมนุษย์ จากการตีความนะคะ เอ่อเปรียบเทียบง่ายๆพื้นฐานเลยก็คือว่า ทั้งสองสิ่งไม่ว่าจะเป็นดอกหญ้าหรือเป็นมนุษย์เนี่ยเป็นสิ่งที่ทรงสร้างทั้งคู่มาจากพระเจ้าเป็นผู้ทรงสร้าง ซึ่ง เราแยกมาดูดอกไม้ก่อนนะคะดอกไม้เนี่ยพระเจ้าทรงสร้างขึ้นมา ตั้งแต่ที่พระเจ้าทรงสร้างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นดอกอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นดอกราคาแพงสูงสุดหรือว่าเป็นดอกหญ้าก็แล้วแต่เนี่ย พระเจ้าทรงกำหนดลักษณะไว้ยังไงกลีบยังไง ซ้อนกี่กลีบมีมีเกสรตรงไหนมีกลิ่นไหมต้นเป็นยังไง ใบเป็นยังไง ขยายพันธุ์ยังไงทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นดอกอะไรก็แล้วแต่ ทุกวันนี้ดอกไม้เหล่านั้นน่ะก็ยังเป็นไปตามลักษณะที่พระเจ้าทรงสร้าง นะคะไม่ว่าจะผ่านมากี่พันปีทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมในขณะที่มนุษย์ พระเจ้าทรงสร้างไว้ยังไงทางฝ่ายกายภาพมนุษย์ก็ยังคงมีลักษณะอย่างนั้นแต่ว่าพระเจ้าทรงสร้างให้มนุษย์เนี่ยมีเสรีภาพในการดำรงชีวิตที่จะเชื่อฟังหรือว่าจะไม่เชื่อฟังพระเจ้าก็ได้ในขณะที่ดอกไม้ไม่ได้มีสติปัญญาอย่างนั้นนะคะแต่ว่ามนุษย์เนี่ย พระเจ้าทรงสร้างให้ดีเลิศกว่านั้นนะคือพระเจ้าทรงประทานสติปัญญาแล้วก็ให้มนุษย์เนี่ยมีเสรีภาพในการเชื่อฟังหรือไม่เชื่อฟังก็ได้ทีนี้ ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่าเมื่อเมื่อมนุษย์จะเลือกฟังเชื่อฟังหรือไม่เชื่อฟังก็ได้เนี่ยมันก็เลยเกิดการไม่เชื่อฟังขึ้นมา พอเกิดการไม่เชื่อฟังขึ้นมาปุ๊บ สิ่งหนึ่งที่ที่ที่ทำให้มนุษย์ทุกวันนี้แตกต่างจากมนุษย์คู่แรกที่พระเจ้าทรงสร้างก็คือ มีลักษณะบางอย่างที่ไม่เหมือนเดิม นะคะ จากดอกไม้ที่ดูไร้ค่าโดนเหยียบโดนตัด แต่มีลักษณะตามที่พระองค์ทรงสร้างทุกประการกับมนุษย์ซึ่งมีสติปัญญามีความสามารถแต่ตกจากมาตรฐานที่พระเจ้าทรงสร้างซึ่งสิ่งนั้นเราเรียกว่าบาปทีนี้ปัญหาก็แสดงว่ามันอยู่ตรงที่ความบาปความบาปที่ทำให้มนุษย์ไม่ได้มีสง่าราศีเหมือนที่ครั้งแรกเลยที่พระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ขึ้นมาทีนี้บาปเนี่ย ปัญหาก็คือว่าเราไม่สามารถกำจัดมันไปได้ด้วยตัวของเราเอง เมื่อเราไม่สามารถกำจัดบาปไปได้ด้วยด้วยตัวของเราเนี่ยพระเจ้าก็เลย ต้องลงมาช่วยนะคะแล้วสิ่งที่พระองค์ทรง ทรงช่วยในเรื่องนี้ก็คือทรงประทานพระบุตรของพระองค์ลงมาเพื่อมารับความผิดบาปทั้งหมดแทนเราทีนี้เมื่อเราได้รับการไถ่ จากองค์พระเยซูคริสต์แล้วเนี่ย ความบริสุทธิ์สง่าราศีของพระเจ้าที่สร้างขึ้นในใหม่ใน ในตัวเราเนี่ยยังอยู่ในวิญญาณซึ่งทำให้เราเนี่ยเหมือนเหมือนองค์เหมือนองค์เหมือนองค์พระเยซูคริสต์นะคะเพราะว่าพระเจ้าทรงสร้างเราขึ้นใหม่ให้เหมือนกับพระองค์แต่ทีนี้มันปัญหาปัญหามันอยู่ตรงที่ตรงจิตใจและร่างกายซึ่งเรายังอยู่บนโลกใบนี้เรายังมีความคิดเหมือนเดิมแล้วก็จิตใจกับร่างกายนี้แหละที่มันเป็นความคิดแบบเก่าการดำเนินชีวิตแบบเก่าแล้วก็อยู่ในโลกที่ยังเป็นโลกใบเดิมอยู่เนี่ยมันเลยทำให้เราเนี่ยสามารถ ทำบาปเพิ่มขึ้นได้หรือว่ายังคิดแบบเดิมดำเนินชีวิตแบบเดิมได้แล้วสิ่งเหล่านี้ก็คือตัวที่ทำให้เกิดปัญหา ปัญหาในชีวิตเราไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องสุขภาพการเงินเรื่องความสัม ความสัมพันธ์เรื่องอะไรก็แล้วแต่ทีนี้เราก็ ถ้าสมมติว่าเราคิดว่าพระเจ้าถ้างั้น ถ้าให้พระองค์ตกแต่งเราแบบ ไม่ต้องให้ถึงกับโซโลมอนก็ได้ ให้เหมือนกับข้างบ้านที่แบบว่าชีวิตเขาดูดีดีอ่ะ ครอบครัวก็ดีสามีก็ดีภรรยาก็น่ารักลูกก็น่ารักบ้านก็รวยสุขภาพก็แข็งแรงเราเอาแค่ข้างบ้านพอไม่ต้องถึงกับโซโลมอนก็ได้แต่ว่าอันนี้คือความคิดแค่มนุษย์ของเราแต่ว่าพระเจ้าไม่ได้คิดแบบเราพระเจ้าบอกว่าพระองค์จะทรงตกแต่งเรายิ่งกว่านั้นมากนักนะคะทีเนี้ย เราอะก็ต้องมีคำถามว่าถ้างั้นลูกต้องทำยังไงบ้าง ซึ่งในพระวจนะข้อนี้บอกไว้ชัดเจนมากว่าคือต้องละความกระวนกระวาย ทีนี้ความกระวนกระวายมาเกี่ยวอะไรกับการตกแต่งชีวิตเราให้งดงาม เราลองนึกนึกภาพนะคะว่า ความความกระวนกระวายเนี่ยมันมัน มันเป็นสิ่งที่ทำให้ มันดึงตัวมันดึงให้ความคิดเราอะค่ะจดจ่ออยู่กับที่ตัวเอง มันไม่ได้ไปไหนเลยอะค่ะ เช้าตื่นขึ้นมาเราก็จะคิดถึงเรื่องเรื่องงาน เรื่องเงินเรื่องสามีเรื่องลูกเรื่องบินเรื่องปัญหาเรื่องสุขภาพ บ้านหลังคารั่ว มีอะไรไม่รู้สารพัดอะค่ะแล้วก็ไอ้ปัญหาเหล่านี้มันจะทำให้เรามันเหมือนลองนึกภาพเหมือนแบบตัวเองนั่งจมอยู่กับที่อะค่ะแล้วก็แบบ มันมีแต่เรื่องอย่างเงี้ยเข้ามาทุกวันทุกวันทุกวันแล้วมันก็จะวนอยู่อย่างเงี้ยมันทำให้เราเหมือนเหมือนถูกครอบอยู่ตรงเนี้ยไม่ได้ไปไหนเลยอะทีเนี้ยพอ พอเราพอเรารู้สึกกระวนกระวนกระวายปุ๊บเนี่ยตาเราอะก็จะมองเห็นแต่ปัญหาหูเราก็จะได้ยินแต่วันๆเราก็จะได้ยินแต่ปัญหาปากเราก็เลยพลอยพูดแต่เรื่องของปัญหามือเราก็ระวิงอยู่กับการแก้ปัญหาใจเราก็จดจ่ออยู่กับปัญหาเพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ย มันก็เลยถูกผูกอยู่เข้ากับปัญหา ซึ่งมันก็ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถหลุดออกจากความกระวนกระวายได้ ทีนี้พระเจ้าจะช่วยเรายังไงวิธีการของพระเจ้าคือพระเจ้าบอกไว้ในพระคัมภีร์ว่าให้แสวงหาพระองค์ก่อน แต่ พอเรากระวนกระวายเราจดจ่ออยู่กับปัญหาปุ๊บอะ พระเจ้าบอกว่าให้แสวงหาพระองค์การที่เราเราจะแสวงหาอะไรสักอย่างหนึ่งอะตาเราต้องมองสิ่งนั้นใช่ไหมคะแต่พอตาเราอยู่ที่ปัญหาปุ๊บตาเราไม่เคยมองที่พระเจ้า พอหูเราได้ยินแต่ปัญหาปุ๊บหูเราไม่เคยฟังเสียงพระเจ้าเลยพอปากเราบ่นแต่ปัญหาปุ๊บปากเราก็ไม่เคยกล่าวพระวจนะของพระเจ้า พอใจเราสารวนอยู่กับปัญหาจดจ่ออยู่กับปัญหาเราก็ไม่เคยจดจ่ออยู่กับพระเจ้ามือเราวันๆก็ทำแต่งานนู่นนี่นั่นพอพระเจ้าบอกให้ไปรับอะไรหรือให้ยื่นอะไรให้ใครเราก็ไม่เคยที่จะใช้มือเราเพื่อเพื่อรับหรือยื่นอะไรตามที่พระเจ้าทำเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่มีช่องว่างให้ให้พระเจ้าเข้ามาทำงานในชีวิตของเราเราถูกเราปิดเราปิดพระเจ้าเราปิดช่องว่างที่แบบพระเจ้าจะแทรกเข้ามาหมดเลยอะแต่นี้บางคนอาจจะเถียงว่าไม่นะเราก็แบบสารวนอยู่กับการทำงานเรา เราก็ประสบความสำเร็จได้นะเนี่ยปีเออเดือนเนี้ยยอดขายเราขึ้นมาตั้งเยอะเนี่ยปีเนี้ยเราก็ซื้อบ้านได้ตั้งหลังนึงแล้วเราก็จะลองจะซื้อรถอีกคันนึงด้วยเราก็สามารถพึ่งพากำลังของของเราได้แต่ว่าอย่าลืมว่าสิ่งเหล่านี้มัน มันมันไม่ได้มีสันติสุขแฝงอยู่ข้างในสมมุติว่าเรา เราได้บ้านหลังหนึ่งเราได้รถคันหนึ่งแต่ว่าปัญหาทุกอย่างมันยังอยู่จิตใจเราก็ยังยังคงสารวนอยู่กับความกังวลกระวายอยู่แล้วถ้าสักวันหนึ่งเกิดเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นมา บ้านหายไปรถหายไปแล้วทุกอย่างเราต้องสร้างใหม่หมด เราก็ยังสารวนอยู่กับการทำมาหากินอยู่ตรงนั้นแล้วเราก็ไม่ได้เคยหลุด เราก็ไม่เคยหลุดพ้นวงจรของความกังวลกระวายหรือว่าปัญหาทุกอย่างเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย วิธีการของของของพระเจ้าเนี่ย ถามว่าพระองค์อยากให้ทางกายทางฝ่ายกายภาพเรา perfect ไหมแน่นอนเพราะพระองค์ทรงสามารถทำได้อยู่แล้วแต่พระองค์มอง มองไปลึกกว่านั้นนะคะ พระเจ้าทรงประทานพระบุตรมาเพื่อ เพื่อให้ชีวิตเรางดงามตั้งแต่ในวิญญาณซึ่งเป็นตัวตนของเราอะ คือเราอะอาจจะมองแค่ว่าอุ้ยพ่อลูกขอแบบภายนอกก็พอขอให้แบบทุกอย่างในชีวิตดีหมด สามีดีลูกดีครอบครัวดีความสัมพันธ์ดีราบรื่นสุขภาพแข็งแรงมีเงินมีทองเที่ยวเมืองนอกได้ตามสบายใจอยากกินอะไรก็ได้กินคือเราอาจจะคาดหวังแค่นี้ค่ะแต่พระเจ้าบอกว่าไม่พอ อันนี้มันเป็นสิ่งเล็กน้อยมากสำหรับพระเจ้าสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับพระเจ้าคือวิญญาณเราต้องเหมือนพระองค์นั่นคือสิ่งที่งดงามที่สุดซึ่งมนุษย์ไม่สามารถทำเองได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากมี ชีวิตทางฝ่ายกายภาพ ที่งดงามไม่ต้องไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับข้างบ้านเลยนะคะจะให้งามกว่าซาโลมอนก็ได้อะแต่ว่าเราต้องยอมรับวิธีการของพระองค์ว่ามันต้องมาจากภายในมันต้องมาจากวิญญาณซึ่งทุกคนที่เป็นคริสเตียนเนี่ยเราได้รับสิ่งนั้นแล้วจากองค์พระเยซูคริสต์ เราเหลือแค่ทางฝ่ายกายภาพเพราะฉะนั้นสิ่งที่พระเจ้าให้มาเป็นอาวุธคือพระวจนะและองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งเราจะพึ่งพาพระวจนะกับองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ได้เนี่ยเราต้องวางความกังวลกระวายเพื่อ ใช้ทุกอย่างในชีวิตของเราเชื่อมต่อกับพระเจ้า ถ้าเราไม่ละความกังวลกระวายพระเจ้าไม่มีช่องทางที่จะมาตกแต่งชีวิตเราให้งดงาม พระเจ้าไม่ได้อยากให้ลูกของพระองค์ซึ่งได้รับความรอดแล้วต้องมาเหนื่อย เหนื่อยแบบเหนื่อยทำงานหาเงินวนเวียนไปไม่ได้ต่างอะไรจาก จากชีวิตเดิม แต่ว่า แค่เรายอมรับวิธีการของพระเจ้าพระเจ้ามีวิธีตกแต่งเราได้มากกว่านั้นและไม่ต้องเหนื่อยยากขอให้เราพึ่งพาพระองค์นะคะก็อธิษฐานร่วมกันขอ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้ที่พระวจนะของพระองค์ได้ เปลี่ยนแปลงความคิดของลูกและ ขอบคุณพระองค์ที่ เราจะยอมจำนนต่อพระวจนะของพระองค์ ละทิ้งความกังวลกระวายและวางภาระทุกอย่างลงเพื่อให้พระองค์ทรงเป็นผู้ตกแต่งชีวิตของเราให้งดงามเพื่อให้พระสิริของพระองค์ปรากฏในชีวิตของเรา และเพื่อให้ชีวิตของเราถวายพระเกียรติแด่พระองค์และเป็นที่ ประกาศถึงความรักความยิ่งใหญ่ของพระองค์ผ่านชีวิตของพวกเราทุกคน ลูกขออธิษฐานขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอบคุณทุกท่านค่ะ